ครับวันนี้ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมChannel Business Class นะครับ ก็อยู่กับการรีวิว อองโตนี่ มาร์เซียล วันนี้มารีวิว อองโตนี่ มาร์เซียล ตอน ใน Club Selection Feature Player ของ Manchester United นะครับ ที่ได้มาในอายุ 24 ปีนะครับ ดู stat ครับ stat dribbling ในเกม 95 นะครับ ดีมาก การวางบอลก็ไม่ได้แย่มากนะครับ กลางๆฟรีคิกยิงไม่ได้นะครับ แต่ speed นี่ 97 นะครับ speed ต้น 95 นะครับ วิ่งทะลุช่องดีมากครับ ยิง power ก็พอได้นะครับ 90 กว่า ก็ การใช้เท้าไม่ถนัดการใช้เท้าข้างไม่ถนัดก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ก็มาดูฝั่งทาง skill บ้างครับ skill มีไม่ครบ 10 skill นะครับเสียดายมากครับในข้อนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็ ยังถือว่าดีในเกณฑ์ดีสมควรครับ ดูการจบสกอร์อะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับ เขาการจบสกอร์เนี่ยอองโตนี่ มาร์เซียลเป็นตัวที่จบสกอร์ที่ดีแล้วนะครับ คือ ไม่มีที่ติสำหรับการจบสกอร์เขานะครับ แต่คือ การจบสกอร์ในลูกกลางอากาศเนี่ยอองโตนี่ มาร์เซียลเนี่ยทำได้แย่มากครับ เพราะว่า เขาค่อนข้างจะทำไม่ได้เลยนะครับในการจบสกอร์ของลูกกลางอากาศ แต่การจบสกอร์ของลูก ยิงไกลทั่วไปด้วยลูกยิงที่ยิง power แรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกปั่นไซส์อย่างนี้ หรือลูกยิงหน้ากรอบเขตโทษอะไรอย่างนี้ครับเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับ การเปิดโหม่งอะไรเนี่ย คือเขาทำไม่ได้เลยครับการเปิดโหม่ง เขาจะเป็นตัวที่โหม่งไม่ได้นะครับ แต่ข้อดีเขาก็คือการยิงนี่แหละครับ การจบสกอร์ดูครับ การจบสกอร์ลูกนี้ เขายิงในรูปแบบนะครับ แต่ว่าการโหม่งเนี่ยเขาไม่ได้เลย ก็นี่ครับโหม่งไม่ดีเลยครับโหม่งไม่โดนจะได้ด้วยซ้ำเลย แต่การจบสกอร์เนี่ยไม่ต้องห่วงกับเขานะครับ ข้อเสียก็มี การโหม่งครับลูกกลางอากาศเขาแย่มากครับ การเบียดเขาก็พอได้ในเกณฑ์ระดับหนึ่งครับ ไม่ได้ถือว่าดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มาก แต่เขาก็เบียดได้นะครับ แต่ก็จะเบียดสู้กองหลังพวกฟานได เดลิกอะไรอย่างนี้ พวก ลามอสอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ได้นะครับ คือพวกนั้นเขาเบียดได้ดุเดือดมาก เขาเบียดสู้เขาไม่ได้นะครับ สามารถเบียดสู้กองหลังไม่ได้ แต่ว่าก็ ถ้าวิ่งทะลุช่องเนี่ยอองโตนี่ มาร์เซียลเนี่ยชนะขาดครับ คืออองโตนี่ มาร์เซียลเป็นตัวที่วิ่งทะลุช่องดีมากครับ ดูครับการยิงการจบสกอร์ การแทงมาหรือการเปิดทะลุช่องมานะครับ จังหวะทวนกลับเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับ เพราะว่าการทะลุช่องไปเขาวิ่ง หลุดไป เขาทำได้เยี่ยม แต่การโหม่งเสียตรงนี้แหละครับ คือ เขาบอกว่า อองโตนี่ มาร์เซียลตัว feature เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โหดมากนะครับ คือ ขนาดบอลดำก็โหดอยู่แล้วนะ มาเป็นตัว feature อะไรของแมนยูอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าใครมีไว้ก็เก็บไว้ดีนะครับ อย่าขายหรือว่าอย่าไป ย่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ล็อกไว้เลยนะครับ คือเป็นตัวที่ดีมากครับ เราสามารถไป ถ้าจัดทัวร์นาเมนต์แข่งก็เอาไปสามารถเป็นตัวกองหน้าตัวหนึ่งได้ที่เอาไปแข่งได้ครับ ก็ การจบสกอร์เนี่ย มันดีแล้วนะครับ ไปพูดถึงเรื่องการ หาช่องกันบ้างครับ อองโตนี่มาร์เซียลเนี่ย เป็นตัวที่ลงมาช่วยเกมรับอยู่ค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับการเล่นที่ผมเล่นอยู่ คือเขาชอบ ลงมาช่วยเกมรับบ่อยๆนะครับ คือจะไม่ได้ยืนเป็นหน้าเป้ารอวิ่งทุกช่องแล้วก็ไปยิงจบสกอร์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็น สไตล์แบบว่าลงมาช่วยเกมรับบ้างนะครับ แล้วก็ขึ้นไป เล่นเกมรุกอยู่บ่อยนะครับ เป็นอย่างนี้ครับเขาเป็นสไตล์แบบนี้ ไม่ใช่ยืนค้ำอะไรอย่างนี้ ไม่เหมือนถ้าจะ พูดง่ายๆคือมันไม่ใช่สไตล์ที่ว่าเหมือนเลวานดอฟสกี้ครับเลวานดอฟสกี้เป็นยืนค้ำแล้วก็ยิงจบสกอร์อย่างเดียวครับแต่นี่คือเป็นสไตล์ แบบว่าลงมาช่วยเกมรับบ้าง ขึ้นไปช่วยเกมรุกบ้างครับ เป็นกองหน้า สารพัดประโยชน์นะครับเล่นตำแหน่งปีกก็ได้ครับตำแหน่งปีกต่ำอันนี้ ปีก แต่ว่าปีกธรรมดาเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นดูนะครับ ก็แต่เขาเล่นสามารถเล่นปีกตำแหน่งปีกได้นะครับ แต่ โออก็จะลดลงไปตามจำนวนนิดหน่อยนะครับ ก็ แต่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับอองรีมาร์เซียลเนี่ย คือใครมีไว้ก็เก็บไว้นะครับ มีไว้ก็ดีมาก เพราะเขาเป็นตัวที่ ฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะโหดมากครับ มาเป็นฟีเจอร์ก็โหดมากเลย แล้วนานๆทีก็มาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับสำหรับอองโตนี่มาร์เซียล ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อยากให้รีวิวอะไรพวกนี้ครับ ดาวรุ่งอะไรอย่างนี้ครับ ก็ หรือว่ารีวิว รุ่นเก่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับแล้วผมจะไปอ่านดูนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับการแทนผู้ช่องของอองโตนี่มาร์เซียลครับดูครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับ คริสเตียนโพลิซิกนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ